ซ้ำเติมกันดีจริง
เสด็จแม่พะยะค่ะ
ๆเลยเนอะอืม
ก็กระหม่อมมีเรื่องร้อนใจ ในขณะที่ก็กระหม่อมเอง เดินทางย่างก้าวเข้าสู่ยังประตูเมือง หมู่อำมาตย์ราชมนตรีน้อยใหญ่ เราทหารหารต่างติทินนินทากัน บอกว่าเสด็จพ่อกับเสด็จแม่
ว่ายังไงลูก
ไม่ใช่ผัวเมียกันที่แท้จริงพะยะค่ะ
บังอาจ ใคร บอกพ่อมาพ่อจะกดหัวมันให้หมดทั้งเมือง
บอกลูกสิ
เอ่อเสด็จพ่อถ้าเสด็จพ่อจะกุดหัวน่ะ ก็คงตายกันทั้งเมืองเลยพะยะค่ะ
ไหนว่ามาสิใครเป็นคนบอก
ขนาดนั้นเลย
ทหารหารมากมายเขาพูดกันอย่างนั้นพะยะค่ะ
เขาก็นินทากันทั่วไปนั่นแหละ บอกลูกสิ
ลูกพ่อจะบอกให้ลูกรู้ว่าความจริงแล้วเนี่ย
พ่อ เหมือนพ่อมึงจะสับสนนะลูกนะ
พ่อเนี่ย เป็นเมียแม่
ไม่ใช่นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลย
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
ไอ้นั่นอะอะไรอะอะไรกล้ากล้าสามอะกินมั่งอะไรเขาเรียกอะไร
ไวอาก้าแล้วเจ้าค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หาคุณ
ไอ้นั่นน่ะ
คุณทัพไว้หนวดไปหาเหมือนมิตรชัยบัญชา
เขาเรียกว่าอะไรนะไอวีสิบสองใช่ไหม
ไม่ใช่ ไอ้นี่ต้องกินไอ้พวกอะไรอะที่มันเสริมเยอะ
ไอเนี่ย ที่แดนชัยสนธยาประกาศหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดอะ
อะไรอ่ะ
เพียแคมอะ
เฮ้ย
ไอ้บ้า ไม่ใช่
ๆเออช่างมันเถอะ
รุ่นนั้นกินไม่ได้ต้องกินอันนี้ถึงจะดีพ่อมึงคารุหลับ
ไปไปนอนไปนอน
กินอะไรกินอะไรก็ช่างมันเถอะเออคืออย่างนี้ลูก คือว่าแม่เนี่ย เป็นผัวพ่อ
เฮ้ย
คุณกระบอกเจ้าขา
แก่แล้วเป็นแบบเนี้ยสติสตังค์ไปไหนหมดเนี่ย
กินอะไรมั่งเนี่ย
อะไรกันพะยะค่ะ
กินบีสิบสองไม่ได้อย่างนี้ต้องกินดีบีสิบห้า
ฮะบีเบียร์
กระหม่อมฉันงงไปหมดแล้ว ไม่รู้ล่ะ เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ เพื่อเป็นการยืนยัน หม่อมฉันมีข้อพิสูจน์พะยะค่ะ
อะไรเลยลูก
พิสูจน์อะไรเหรอลูก
สิ่งที่กระหม่อมอยากจะให้พิสูจน์ให้กระหม่อมเห็น
เอาเลย
ก็กระหม่อมอยากให้เสด็จพ่อ เอออยากให้เสด็จพ่อ กอดเสด็จแม่พะยะค่ะ
ฮะ
เหรอลูก
โอ้โห
เป็นไรเชิญเลย
กอดเลยพะยะค่ะ
เออ
กอดเลยลูก
กอดกอดได้ไงล่ะลูก เออแม่อายเขาคนเยอะแยะ
หัว
อะไรไอ้นี้ก็ อะไรเล่า
แหม ไอ้นั่นก็จ้องเชียร์
ลูก ให้ลูกมันรู้
กอดเลยพะยะค่ะผัวเมียกันก็ต้องกอดกันได้สิพะยะค่ะเสด็จแม่
หน่อยนะลูกไม่เชื่อเนอะแต่สักนิด
กอดนิดเดียว กอดก็กอดลูก
จ้า
อืมกอดนะลูก
ไปไงไปไงกอดกันแล้วเห็นไหม
กอดแล้ว
กอดแล้ว
เออ
เสด็จพ่อกอดอย่างเดียว
เอ้า
ก็อยากให้เสด็จแม่กอดกลับคืนมั่งพะยะค่ะ
เออจะดีเลยลูก
มันน่าเกลียดนะลูกหน้าพ่อเนี่ย
ดีพะยะค่ะ
คือ
มันแก่แล้วจะทำแบบนั้นไม่ดี มองดูมันไม่เข้าท่านะลูกนะอย่างนี้
ไอ้นี่ก็เยอะ
แหมถ้าเถิบไปหน่อยนะดวงเก้าล่วงเตียงแล้วนะเนี่ย
เอ่อ
กอดเลยพะยะค่ะเสด็จแม่
กอด แม่จะกอดได้แล้วลูก กอดไปก็ไม่อบอุ่น พ่อมีแต่กระดูกอะลูก กอดก็ได้
เน้นจังเลย
กอดเลยพะยะค่ะ
เอ่อ
จ้า
เออ
กอดนะลูก
เม
มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ตายเลยไม่ตาย
ไม่ตายเลยเหรอ
ไม่ตายเลยพง
ไม้หน้าสามเหรอ
เออเสด็จพ่อพะยะค่ะ
ว่าไงลูก
ก็กระหม่อมขออีกได้ไหม
ขออะไรอีกแล้วลูก
ขอให้เสด็จพ่อเนี่ย เออเอาเอาจูบเสด็จแม่พะยะค่ะ
คุณกระหม่อมเจ้าค่ะใช้ stand-in ไหมเจ้าค่ะ
ไป ไป มึงไปรอสลาสี่เลย หายจะเข้าโรงอยู่แล้ว
จูบเหรอลูกเหรอ
จูบเลยพะยะค่ะ
ไม่ได้
เมาทูเมาเมาทูเมา
เอาหน่อยนะ
ไม่ ไม่ได้ แต่ไหวทำไมล่ะแหมเห็นอื้อมั้งแต่หัวค่ำทีละแวบใช่นะจูบได้ไงละคนเยอะแยะ
เอาหน่อยนะ คนเยอะๆเอาให้รู้ไปเลย
อายนี่
และ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายคลิป
และ และนำชัยปักเจอด้วย โอ้โหอ๋อจูบจูบย้ายจันทร์จูบย้ายจันทร์
ปากปากหรืออะไรเนี่ยเอ่อจูบก็ได้ลูก
จูบเลยพะยะค่ะ
อืมแล้วลูก
เออ ยังไม่พอพะยะค่ะ
ฮะ ยังไม่พออีกแล้วลูก
เสด็จ เสด็จพ่อจูบแล้ว เสด็จแม่ก็ต้องจูบกลับสิพะยะค่ะ
ตายแล้ว จะดีแล้วลูก
มันไม่ได้นะลูกนะมันโอ้โห ลูกทำแบบนี้มัน มันน่าเกลียดจริงเลยลูก
จะตบหน้าเมะเลยเออจูบจูบ
จูบเลยพะยะค่ะ
เอ่อ
ผัวเมียกันก็จูบกันไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ถ้าแม่จูบแล้วเชื่อเลยนะลูกนะ
เชื่อเลยพะยะค่ะ
จูบก็ได้ลูก
เดี๋ยวสิอาปากให้มันกว้างๆนิดหนึ่งไปจูบได้ยังไงครับ
อ่า
เอาจูบจูบแล้วลูก
นี่ปากแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรื่องมากจะให้จูบไหม
เออ
พี่รับไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่อีนี่เรื่องมากอื้อ
เอ้ยโอ้
จูบแล้วลูก
เซเซ
โหสุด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 
อย่าเซมาถึงอีฉันนะเจ้าค่ะ
เสด็จแม่
เดี๋ยวตาเขียวเดี๋ยวตาเขียว
ก็กระหม่อม